สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า 20 ปี วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง กระปรี้กระเปร่า และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้จะพยายามทานอาหารเสริมมากมาย แต่ร่างกายก็ยังอ่อนเพลีย นอนไม่หลับและขาดพลังชีวิต สิ่งที่ผมจะแบ่งปันวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ด้วยวิธีการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ลองมาดูกรณีของคุณสมศรีวัย 65 ปี ที่มาพบผมด้วยอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง นอนไม่หลับและปวดเมื่อยตามตัว เธอบอกว่าได้ลองทุกอย่างแล้ว ทั้งอาหารเสริม วิตามิน และยาสารพัดแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนแทบหมดหวัง แต่หลังจากที่เธอได้ลองปฏิบัติตามเคล็ดลับ 5 ข้อที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้ เพียงแค่2 สัปดาห์ เธอก็กลับมาหาผมด้วยรอยยิ้มและดวงตาที่เปล่งประกาย บอกว่านอนหลับสนิทขึ้น ตื่นมาสดชื่น และมีพลังทำกิจกรรมต่างๆ ได้มากขึ้น จากประสบการณ์การรักษาและงานวิจัยล่าสุด ผมพบว่าการดูแลสุขภาพผู้สูงวัยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือสิ้นเปลืองเงินทอง แต่ต้องเข้าใจหลักการทำงานของร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงระหว่างอาหาร การเคลื่อนไหว และการพักผ่อน สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เคล็ดลับเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับการกินยาหรืออาหารเสริมราคาแพง แต่เป็นการนำภูมิปัญญาไทยโบราณมาผสมผสานกับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ เพื่อสร้างสมดุลให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ เคล็ดลับแรกที่ผมอยากแนะนำคือ การเลือกอาหารสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ โดยเฉพาะขมิ้นชัน ขิง และกระชาย ซึ่งมีสารสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน และกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ที่น่าสนใจคือ งานวิจัยล่าสุดพบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้นชัน ไม่เพียงแต่ลดการอักเสบ แต่ยังช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาความจำเสื่อมในผู้สูงอายุ การผสมขมิ้นกับพริกไทยดำเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มการดูดซึมของสารสำคัญได้ถึง 2,000% เคล็ดลับที่ 2 คือ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบนุ่มนวลวันละ 15-20 นาที โดยเน้นท่าที่ปลอดภัยและเหมาะกับวัย ผมพบว่าการยืดเหยียดไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย แต่ยังกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน ที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข คุณสมศรีเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อเริ่มทำท่ายืดเหยียดง่าย ตอนเช้าและก่อนนอน เธอรู้สึกว่าข้อต่อต่างๆ ยืดหยุ่นขึ้น การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วขึ้น และที่สำคัญคือนอนหลับสบายขึ้นมาก เคล็ดลับที่ 3 เกี่ยวกับการสร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูร่างกาย ผมแนะนำให้จัดห้องนอนให้มืดสนิท อุณหภูมิเย็นสบาย และหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าจากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อน Separator ก่อนนอนอย่างน้อย1 ชั่วโมง นอกจากนี้การดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งก่อนนอน ยังช่วยให้หลับสบายขึ้นด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือ ผมพบว่าผู้สูงอายุที่มีคุณภาพการนอนดี มักมีระดับการอักเสบในร่างกายต่ำกว่า และมีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ น้อยกว่า โดยเฉพาะโรคความจำเสื่อมและโรคหัวใจ คุณมานิตวัย 70 ปีอีกหนึ่งผู้ป่วยของผม เล่าว่าเขาเคยนอนไม่หลับมานานกว่า 10 ปี ต้องพึ่งยานอนหลับตลอด แต่หลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามคำแนะนำ โดยเฉพาะการงดใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอน และดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งแท้ เขาสามารถเลิกใช้ยานอนหลับได้ภายใน1 เดือน เคล็ดลับที่ 4 คือ การฝึกหายใจลึกๆ อย่างมีสติ วันละ 5-10 นาที การหายใจที่ถูกต้องไม่เพียงช่วยเพิ่มออกซิเจนให้สมองและเซลล์ต่างๆ แต่ยังช่วยลดความเครียด และกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยฝึกหายใจแบบ 478 คือหายใจเข้า 4 วินาที กลั้นหายใจ 7 วินาที และหายใจออก 8 วินาที ทำซ้ำ 4-5 รอบ วิธีนี้ช่วยให้คุณสมศรีจัดการกับความวิตกกังวลได้ดีขึ้น และยังช่วยให้หลับง่ายขึ้นด้วย เคล็ดลับสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่มีเครือข่ายสังคมที่ดี มีกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นสม่ำเสมอ มีอายุยืนยาวกว่า และมีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าน้อยกว่า คุณสมศรีเองก็เริ่มเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ เช่น รำไทย โยคะ และงานฝีมือ บอกว่ารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาก และมีเรื่องให้ตื่นเต้นรอคอยทุกวัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากเน้นย้ำคือ การนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างค่อยเป็นค่อยไปและสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกันในทันที เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเติมทีละอย่าง ลองมาดูตัวอย่างการจัดตารางกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสม ช่วงเช้า เริ่มด้วยการดื่มน้ำอุ่นผสมขมิ้นและน้ำผึ้ง ตามด้วยการยืดเหยียดเบาๆ 10-15 นาที และฝึกหายใจลึกๆ 5 นาที ช่วงสายทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนคุณภาพดี เช่น ไข่ต้ม ปลาหรือถั่ว ร่วมกับผักและผลไม้ตามฤดูกาล ช่วงบ่ายทำกิจกรรมทางสังคม เช่น พบปะพูดคุยกับเพื่อน ทำงานอดิเรก หรือเข้าร่วมกิจกรรมชมรม ช่วงเย็นยืดเหยียดอีกครั้ง 10-15 นาที และเดินเบาๆในที่ร่มหรือสวน ช่วงก่อนนอน ดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้ง ฝึกหายใจผ่อนคลาย และเข้านอนในเวลาเดียวกันทุกคืน คุณวิชัยวัย 68 ปี อีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เขาเคยมีปัญหาความดันโลหิตสูง และนอนไม่หลับ แต่หลังจากปฏิบัติตามตารางกิจวัตรข้างต้นได้ 3 เดือน ความดันโลหิตของเขาลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ และสามารถลดยาลงได้ครึ่งหนึ่ง สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ผลการตรวจเลือดของคุณวิชัย ยังแสดงให้เห็นว่าระดับการอักเสบในร่างกายลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสุขภาพโดยรวม และความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ แต่ผมต้องเน้นย้ำว่า แม้เคล็ดลับเหล่านี้จะได้ผลดี แต่ไม่ควรหยุดการรักษาหรือยาที่แพทย์สั่งโดยพลการ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนปรับเปลี่ยนการรักษาใด ๆ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ มีคำถามที่ผู้ป่วยมักถามผมบ่อยๆ คือ จะรู้ได้อย่างไรว่าเคล็ดลับเหล่านี้ได้ผล คำตอบคือ ให้สังเกตสัญญาณต่อไปนี้ คุณภาพการนอนดีขึ้น ตื่นมารู้สึกสดชื่นไม่ง่วงระหว่างวัน พลังงานในร่างกายสูงขึ้น ทำกิจกรรมได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยง่าย อาการปวดเมื่อยลดลง ข้อต่อต่างๆ เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้น อารมณ์ดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย และจัดการความเครียดได้ดีขึ้น ความอยากอาหารดีขึ้น ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น อีกคำถามที่พบบ่อยคือถ้าทำไม่ได้ครบทุกข้อจะเป็นอย่างไร ผมขอย้ำว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเติม การทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอสำคัญกว่าการทำครบทุกข้อ ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายราย เช่น คุณประเสริฐวัย 75 ปี ที่เริ่มต้นเพียงแค่การดื่มน้ำสมุนไพรและยืดเหยียดตอนเช้า แต่เมื่อเห็นผลลัพธ์ที่ดี เขาค่อยๆเพิ่มกิจกรรมอื่นๆ จนสามารถปฏิบัติได้ครบทุกข้อ ปัจจุบันเขากลายเป็นผู้นำกลุ่มออกกำลังกายผู้สูงอายุในชุมชน และเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ อีกมากมาย สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราดูแลสุขภาพอย่างเป็นองค์รวม ทั้งร่างกาย จิตใจและการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ผลลัพธ์ที่ได้มักดีกว่าที่คาดการไว้มาก เพราะทุกระบบในร่างกายเชื่อมโยงกัน การปรับปรุงด้านหนึ่งมักส่งผลดีต่อด้านอื่น ๆ ด้วย ตัวอย่างเช่น การยืดเหยียดไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย แต่ยังช่วยให้นอนหลับดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และมีพลังในการทำกิจกรรมทางสังคมมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยรวม มาดูเทคนิคเพิ่มเติมที่จะช่วยให้การปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านี้ง่ายขึ้น 1. การเตรียมสมุนไพร เตรียมส่วนผสมสมุนไพรไว้ล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ เช่น หั่นขมิ้น ขิงกระชาย เป็นชิ้นเล็กๆ แช่แข็งไว้ ใช้เครื่องปั่นทำน้ำสมุนไพรครั้งละมากๆ เก็บไว้ในตู้เย็น จัดเตรียมชาสมุนไพรแบบซองชงไว้ให้พร้อม 2. การยืดเหยียดและการหายใจ ตั้งนาฬิกาปลุกเตือนเวลาทำกิจกรรม เตรียมพื้นที่และอุปกรณ์ เช่นเบาะโยคะ หมอนให้พร้อม ทำพร้อมกับดูรายการโทรทัศน์ที่ชอบ หรือฟังเพลงที่ชื่นชอบ 3. การนอน จัดห้องนอนให้มืด เย็น และเงียบสงบ ใช้หมอนและที่นอนที่เหมาะสมกับสรีระ งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน และแทนที่ด้วยการอ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆ 4. กิจกรรมทางสังคม ค้นหาชมรมหรือกลุ่มกิจกรรมในชุมชนที่น่าสนใจ ชวนเพื่อนหรือครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกัน ใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับลูกหลานหรือเพื่อนที่อยู่ไกล คุณสมศรีเล่าให้ผมฟังว่า สิ่งที่ช่วยให้เธอทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง คือการจดบันทึกความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกวัน เมื่อเห็นความก้าวหน้า แม้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้มีกำลังใจทำต่อไป ที่สำคัญอย่าลืมว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน สิ่งที่ได้ผลดีกับคนหนึ่งอาจไม่เหมาะกับอีกคน ดังนั้นให้ค่อยๆ ปรับและทดลองจนพบวิธีที่เหมาะกับตัวเอง หากคุณกำลังรับชมวิดีโอนี้ ผมอยากให้คุณเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งง่ายๆ เพียงอย่างเดียวก่อน อาจเป็นการดื่มน้ำอุ่นผสมขมิ้นและน้ำผึ้งตอนเช้า หรือการยืดเหยียดไม่ง่าย 5-10 นาทีก่อนนอน แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก่อนจบวิดีโอนี้ ผมขอฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า การมีสุขภาพดีในวัยสูงอายุ ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่เป็นผลจากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเข้าใจและใส่ใจ ในวิดีโอหน้า เราจะพูดถึงเคล็ดลับการเลือกอาหารเฉพาะโรคสำหรับผู้สูงอายุ และสูตรอาหารง่ายๆ ที่ช่วยต้านการอักเสบ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในการใช้ชีวิต อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อช่วยให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแต่ละเคล็ดลับกันครับ เคล็ดลับที่ 1 อาหารสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกัน ขมิ้นชัน ใช้ขมิ้นสดประมาณ 1 นิ้ว หั่นบางๆ แช่น้ำร้อน 10 นาที เติมน้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ขิง ต้มขิงสดหั่นแว่นกับน้ำ 10-15 นาที ดื่มวันละ 2-3 ครั้ง กระชาย ใช้กระชายสดตำละเอียด แช่น้ำอุ่นหรือทำเป็นชาชง เคล็ดลับที่ 2 การยืดเหยียดที่เหมาะสม เริ่มจากท่านั่งบนเก้าอี้ ยืดแขนขาเบาๆ หมุนข้อต่อต่างๆ อย่างนุ่มนวล ค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาและความซับซ้อนของท่า หากรู้สึกเจ็บหรือไม่สบาย ให้หยุดทันที เคล็ดลับที่ 3 สุขอนามัยการนอน จัดห้องนอนให้มืด เย็นอุณหภูมิประมาณ 25 องศา ใช้หมอนที่รองรับศีรษะและคอได้ดี หลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลังบ่าย 2 โมง ทำกิจวัตรก่อนนอนเป็นประจำ เช่นอาบน้ำอุ่น ดื่มนมอุ่น เคล็ดลับที่ 4 การหายใจอย่างมีสติ นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หายใจเข้าลึกๆ นับ 1-4 กลั้นหายใจนับ 1-7 หายใจออกช้าๆ นับ 1-8 ทำซ้ำ 4-5 รอบ เคล็ดลับที่ 5 กิจกรรมทางสังคม เข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน ทำกิจกรรมกับครอบครัวสม่ำเสมอ แบ่งปันประสบการณ์กับผู้อื่น เรียนรู้สิ่งใหม่เช่น การใช้สมาร์ทโฟนหรืองานอดิเรก ข้อควรระวังและข้อสังเกตสำคัญ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มกิจกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะ ผู้ป่วยเบาหวาน ควรระวังการใช้น้ำผึ้งและสมุนไพรบางชนิด ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ควรระมัดระวังในการยืดเหยียดที่ต้องก้มศีรษะ ผู้ที่มีปัญหากระดูกและข้อ ควรปรับท่ายืดเหยียดให้เหมาะสม คุณพรทิพย์วัย 67 ปี เล่าประสบการณ์ให้ผมฟังว่า ตอนแรกเธอกังวลว่าจะทำไม่ได้ แต่พอเริ่มทำทีละนิด เธอพบว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด และเมื่อเห็นผลลัพธ์ที่ดีก็ยิ่งมีกำลังใจทำต่อ ที่น่าสนใจคือ ผลการวิจัยล่าสุดพบว่า การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ถึง 30% และลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้อย่างมีนัยสำคัญ ผมมักเปรียบเทียบการดูแลสุขภาพกับการดูแลสวน ต้องให้น้ำ การดื่มน้ำสะอาด ให้ปุ๋ย อาหารที่มีประโยชน์ กำจัดวัชพืช ความเครียดและพฤติกรรมที่ไม่ดี และที่สำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ดีจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณรำไพวัย 73 ปี อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าประทับใจ เธอเริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำสมุนไพรและยืดเหยียดเพียง 5 นาทีต่อวัน หลังจาก 3 เดือนเธอสามารถลดยาแก้ปวดลงได้ครึ่งหนึ่งและมีผล ปัจจุบันเธอเป็นหนึ่งในผู้นำกลุ่มสุขภาพในชุมชน และมักแบ่งปันประสบการณ์ให้กับผู้สูงอายุคนอื่นๆ เธอบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ยอมแพ้ แม้จะเริ่มต้นเล็กๆ แต่ถ้าทำอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ได้จะน่าประหลาดใจ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องการประยุกต์ใช้เคล็ดลับเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก P Script Part Separator ทางด้านประสบการณ์ผมพบว่าผู้สูงอายุที่ประสบความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ มักมีลักษณะร่วมกันคือ มีทัศนคติเชิงบวก ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และมีระบบสนับสนุนที่ดีจากครอบครัวและชุมชน เช่น กรณีของคุณสมหมายวัย 71 ปี ที่เริ่มต้นด้วยการชวนภรรยามาออกกำลังกายด้วยกันทำให้ทั้งคู่มีกำลังใจและสนุกกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนบ้านหลายคน เมื่อผมถาม คุณสมหมายว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขาตอบว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และการได้ทำร่วมกับคนที่เรารักทำให้การดูแลสุขภาพกลายเป็นความสุขมากกว่าภาระ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อถึงทุกท่านว่า การมีสุขภาพดีในวัยสูงอายุ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และไม่ยากอย่างที่คิด ขอเพียงเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และค่อยๆก้าวไปทีละก้าว การเดินทางสู่สุขภาพที่ดีของผู้สูงวัย เป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องใช้ความอดทน ความสม่ำเสมอ และความรัก แต่เมื่อต้นไม้เติบโต ผลที่ได้คือความสดชื่น ความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่คาดไม่ถึง ผมหวังว่าเคล็ดลับทั้ง 5 ข้อที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านและครอบครัว อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ก้าวแรก สัปดาห์หน้าผมจะมาแบ่งปันเรื่องการเลือกอาหารเฉพาะโรคสำหรับผู้สูงอายุ พร้อมสูตรอาหารต้านการอักเสบที่ทำได้ง่าย ๆ ที่บ้าน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ และฝากคอมเมนต์บอกด้วยว่า อยากให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ ผมนายแพทย์สมชาย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด สำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของเรา และสำหรับท่านใดที่มีคำถาม สามารถส่งอีเมลมาได้ที่อีเมลที่แสดงอยู่ด้านล่าง พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ